สวัสดีครับผมนายภูมิชัยรอดอินทร์อาสาสมัครนันทนาการด้านดนตรีไทยและดนตรีสากลจากศูนย์สร้างสุขทุกวัยวัดโสมนัสนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนคอร์ดกีตาร์ในคอร์ด A และคอร์ด B major นะครับจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยครับ ครับผมคอร์ดแรกเป็นคอร์ด A นะครับจะมีเสียงแบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการจับเราใช้นิ้วชี้กดไปช่องที่2เส้นที่4นะครับ นิ้วกลาง ช่องที่2เส้นที่3นิ้วนาง ช่องที่2เส้นที่2นะครับกดแล้วดีดลงไปแบบนี้นะครับ ครับผมต่อไปคอร์ด B นะครับจะมีเสียงแบบนี้ ทีนี้วิธีการจับนะครับเราจะใช้นิ้วชี้ทาบลงไปที่ช่องที่2นะครับ นิ้วกลางกดลงไปที่เส้นที่4ช่องที่4นะครับ นิ้วนางเส้นที่3ช่องที่4นิ้วก้อย เส้นที่2ช่องที่4นะครับแบบนี้นะครับ คอร์ดนี้จะยากสักหน่อยสำหรับมือใหม่แต่หมั่นฝึกฝนจะสามารถจับได้ครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนคอร์ด A และคอร์ด B major ในวันนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านในการฝึกฝนเล่นคอร์ดกีตาร์นะครับจำไว้นะครับอยากเก่งต้องหมั่นฝึกฝนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ